อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในแบบ Anime Dimension เนาะ ก็อัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรใหม่เข้ามามากนักนะเออพี่จะเอาพูดแบบน่าสนใจแล้วกันนะ เพราะมันมีบางอย่างที่แบบแค่ลดราคาของมั่งอะไรมั่งนะ พี่อาจจะไม่พูดละกันเนาะไปดูกันเอาเอง น่าจะง่าย พี่คิดว่าเข้ามาเล่นก็ต้องมีแอบดูกันมั่งอยู่แล้วล่ะเนาะเออซึ่งอัปเดตนี้นะครับก็จะมีคูณสองนะครับผมเนาะ จนถึงวันที่ หก นั่นเองนะครับสำหรับธีมในรอบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวละคร raid ที่กลับมาขายเนาะเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังแล้วกันนะว่าตัวละคร raid ที่กลับมาขายรอบนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับอ่ะสำหรับตัวละคร raid ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิด tier list ที่เขาจัดให้ใน Discord แล้วกันนะเออก็จะไล่มาเลยนะ ตัวแรกสุดนะครับ ก็คือเขาเขียนบอกเนาะก็คือตัวเนี้ยคือตัวที่ดีที่สุดควรซื้อเป็นตัวแรกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยืนพื้นหรือไม้แรกของเราเนี่ย ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวละคร raid เนาะ ส่วนรองลงมานะครับ มันจะเป็น สาม ตัวเนาะซึ่ง สาม ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นตัวละครที่ evo ได้เนาะซึ่ง มันจะเก่งมากๆ ถ้ามันไปอยู่ในช่อง Assist ง่ายๆ ก็ ไล่ความสำคัญลงมาแล้ว ตัวแรกที่เราควรซื้อที่เหลือจะเป็นตัวที่เอาไว้มาช่วย assist ส่วนรองลงมาอีกนะครับ ที่มันเป็นเจ้าซูกุนะกับทันจิโร่เนี่ย อันนี้จะมาเก่งในโหมด Challenge Mode นะ ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่คนจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แล้วรองลงมาอีกนะครับ เป็นพวกโกคูกับโกโจเนี่ย พวกเนี้ยก็คือจะเป็นตัวที่เอามาลองแทนแอสตาเนาะ เออ ก็คือถ้าแบบรู้สึกเบื่อแอสตาเอาพวกนี้มาลองเล่นดูก็ได้นะ เออ ก็จะเป็น tier ที่ไล่ลงมาเนาะ ส่วนที่เหลือนะครับผม ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้มันไม่จำเป็นแล้วนะครับเนาะ เออ เพราะว่ามันเป็น tier ที่แบบ ไม่ได้เก่งแล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่แนะนำให้ซื้อก็คือซื้อไปเพื่อเอาไปทำค่า stat bonus เนาะ เออ แค่นั้นเลยนะครับ พี่ก็ยังแนะนำอยู่ว่าตัว raid เนี่ยซื้อแม่งทุกตัวนะครับไปเพิ่ม stat bonus ให้ stat bonus เรามันครบ สามแสนเนาะ มันจะค่อนข้างเก่งขึ้น เนาะสำหรับตัวละครเราเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ raid รอบนี้ เพราะว่าถ้าทำไปเนี่ย คือหรือเราทำอะไรให้มันยาวๆมันก็ไม่รู้จะทำทำไม เพราะว่ามันก็มีแต่ตัวละครเดิมๆที่แม่งก็เก่งเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเพราะมันไม่มีตัวละครใหม่ๆของ raid ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองเนาะแต่ถ้าน้องเนี่ยมีโทเค็นอีกสักนิดนึงนะ ขยับมาครับนี่ครับสองตัวนี้รอคุณอยู่นะเออเพราะว่าถ้าน้องเอาหยิบมาเล่นจริงๆเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับสองตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามากันหน่อยดีกว่านะครับนั่นคือตัวละครใหม่สองตัวนั่นเองนะครับมาจากเรื่อง Bleach ทั้งคู่เนาะก็จะมีเจ้าอิจิโกะนะครับกับเจ้ายูฮาบัตนั่นเองอิจิโกะนะครับเราสามารถเอ่อซื้อได้เลยนะครับโดยการใช้ ห้าพัน เพชรเนาะหรือนะครับจะไปฟาร์มในดันใหม่ของเราก็ได้นะครับก็คือดันเวลหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะจะโอกาสออก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็อันนี้ออกค่อนข้างยากนะเราก็จะมีประดับใหม่เข้ามาด้วยเนาะก็ลองไปฟาร์มกันดูได้นะครับเนาะแล้วก็ยูฮาบัตนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงให้เราสุ่มเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ก็การันตีอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มั้งอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะเออก็สามารถลองไปสุ่มกันดูได้นะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับ เอ่อมาในรอบนี้ทั้งสองตัวเลยแล้วกันต้องพูดงี้เนาะเดี๋ยวพี่จะไป ตัดไปรีวิวให้ดูเลยเนาะว่ามันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเจ้าอิจิโกะกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าอิจิโกะนะครับก็ตามนี้เลยเนาะจะมี skill สามกับ skill สี่เนาะที่มี buff นะนั่นเองนะครับเรามาพูดถึง skill แรกกันหน่อยนะครับ skill Two Piercer นะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการฟันไปข้างหน้านะครับหนึ่งฮิตเลยนะครับผมจะไม่มีอมตะนะเออซึ่งก็ฟาดไปข้างหน้าตรงๆเลยนะครับ skill ที่สองนะครับ Two Cross นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็จะคล้ายๆ skill หนึ่งนะครับแต่จะทำฮิตเยอะกว่านั่นเองนะครับผมสิบฮิตเนาะเออซึ่ง skill นี้ก็ไม่ได้มีอมตะเหมือนกันนะครับ ตอนไล่ก็อาจจะมีเจ็บนิดเจ็บหน่อยนะ skill ที่สามนะครับ Slaying Moon skill นี้นะครับก็จะคล้ายๆหลายๆตัวละครเลยนะครับเป็นการกระโดดนะครับไปข้างหน้านั่นเองเนาะจะ ฟันศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเนาะซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้เราเป็นอมตะแน่นอนครับมันจะทำให้เรา reset skill หนึ่งกับ skill สองด้วยนั่นเองเนาะก็ง่ายๆนะครับสำหรับตัวนี้เล่นก็กดหนึ่งกับสองเสร็จแล้วก็กดสามนั่นเองนะครับจะเป็น combo ของมัน skill ที่สี่นะครับ Chaos Piercer skill นี้นะครับจะเอาไว้ combo กับ skill หนึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่ง skill นี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์ในการฟันรอบตัวเรานั่นเองนะครับ และพอฟันเสร็จนะครับจะได้ buff มานั่นก็คือ buff speed นะครับอยู่กับเรา ยี่สิบ วินาทีนะครับผมแล้วก็ buff damage skill หนึ่งมานะครับแล้วก็เราสามารถ spam skill หนึ่งได้ถึง ห้า วินาทีนั่นเองซึ่ง skill นี้นะครับพอเรากดเสร็จปุ๊บเราเราก็สามารถกด spam skill ได้รัวๆเลยซึ่งแน่นอนครับว่าเป็น skill ที่เอาไว้ boost damage สำหรับตัวละครตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ไล่ skill หนึ่ง สอง สามมาเนี่ยดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเนาะพอมาถึง skill ที่สี่เนี่ยดูค่อนข้างไฮไลท์เลยทีเดียว
อ่ะถึงตาเจ้ายูฮาบัตแล้วนะครับ จะเห็นเนาะว่าทางซ้ายมือเนี่ยเจ้ายูฮาบัตเนี่ยจะมี skill buff ทุก skill เลยนะครับผมเนาะมีแค่ skill หนึ่ง skill เดียวนะที่เอ่อไม่มีการ buff เนาะเออเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะว่ามันจะประมาณไหนนะครับ skill ที่หนึ่งครับ Soul Sword skill นี้นะครับจะเป็นการฟันไปข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับหกฮิตเนาะซึ่ง skill นี้นะครับจะไม่มี buff อมตะให้ในตัวด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ทำ damage เลยสำหรับตัวละครนี้นะครับ skill ที่สองนะครับเซน skill นี้นะครับจะเป็นการอัญเชิญหรือ summon ธนูออกมาเนาะมาทำ damage ช่วยเรานั่นเองนะครับ และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ธนูเนี่ยจะออกมาเบิ้ลสองอันด้วยนะครับผมเนาะ skill นี้นะครับจะไม่ได้มีอมตะเนาะแล้วก็ทำฮิตอยู่ประมาณ หกฮิตนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น สองอันก็จะเป็น สิบสองฮิตนั่นเอง skill ที่สามนะครับ Blood skill นี้นะครับจะเป็น skill ที่แบบกดใช้ปุ๊บแล้วมีเอฟเฟกต์รอบตัวนั่นเองนะครับผมเนาะ skill นี้นะครับจะมีอมตะอยู่กับเราเนี่ยสามวินาทีนะครับแล้วเราสามารถ spam skill หนึ่งได้เนี่ยสี่วินาทีนั่นเองนะครับก็คือง่ายๆกด skill สามปุ๊บเสร็จแล้วกด skill หนึ่งค้างไว้ได้เลยนะครับมันจะเป็นการแบบร่าย skill ทิ้งไว้เสร็จแล้วเราก็สามารถ spam skill หนึ่งได้รัวๆซึ่งต้องบอกก่อนเนาะว่าพอกดไปสักพักหนึ่งเนี่ย skill หนึ่งมันจะไม่มีอมตะเนาะอย่างที่บอกเราก็ต้องหลบด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะตายได้เช่นเดียวกันนะถ้าเราไปยืนแลก skill ที่สี่นะครับ Consecration skill นี้นะครับจะมีการ buff speed ให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่มระยะในการตีเนาะซึ่งจะเห็นเลยเนาะว่าดาบเราจะใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ อยู่กับเราเนี่ย ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ skill นี้นะครับจะมีเอฟเฟกต์นะครับแบบดูอลังการมากดูสวยงามมากนะครับ แต่ต้องบอกนะว่าระยะมันไม่ได้กว้างเท่ากับที่เราเห็นในเอฟเฟกต์นะเออมันก็มีระยะของมันนะครับ skill นี้นะครับจะทำ damage รอบตัวเรานะครับ แต่ว่าก็เราเนี่ยจะเป็นอมตะในการกดชั้นเองนะครับ skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ห้า The Almighty skill นี้ครับเป็น skill ที่ต้อง awake ขึ้นมานั่นเองนะครับผมเนาะ skill นี้นะครับจะมี buff damage skill เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมอยู่กับเราเนี่ย สี่สิบห้า วินาทีนะครับ buff นี้นะครับจะมีเอ่อเรียกว่าออร่าที่เป็นลูกตารอบรอบหัวเรานะแล้วแน่นอนครับว่ามันจะมี skill ที่แบบติดตัวเรามานะครับ เวลาเราวิ่งไปไหนเนี่ยมันก็จะโจมตีไปด้วยนะครับ ซึ่งเท่าที่พี่ลอง test ดูนะครับ skill นี้เนี่ยจะอยู่กับเราจนครบ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แถมนะครับผมทำฮิตไปทั้งหมดประมาณ สามสิบหกฮิต ซึ่งก็เป็นอารมณ์แบบ เดินผ่านมอนอย่างเงี้ย กดไปปุ๊บมันก็ตีมอนให้เราแหย่มอนให้เราเรียกมอนให้เรา อันนี้ค่อนข้างดีเลย แล้วถ้าตีกับบอสเนี่ยก็คือเราก็จะทำ damage เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่า skill ตอนกดเนี่ยก็ยังมีการทำ damage รอบตัวของเราเนาะเออก็ไม่ได้วงใหญ่มากมายอะไรนะ และ skill เราเนี่ยตอนที่เรากดใช้เนี่ยจะเป็นอมตะด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนั่นเองนะครับ ที่เป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาเนาะซึ่งอัปเดตเนี้ยจริงๆ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจสุดๆนะ พี่ก็เลยต้องมาอธิบายนิดนึงนั่นก็คือการ reroll orb ของการ์ดนั่นเองเนาะหรือคือ substat ของการ์ดนะเออซึ่งปกติเนี่ยการ์ดเราจะไม่สามารถสุ่มหา stat ได้ โดยการที่แบบเอาการ์ดใบเดิมมาสุ่มหาอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ทำได้แล้วเนาะปกติถ้าเราอยากจะได้ หา stat อย่างเงี้ยก็คือการซื้อการ์ดใบใหม่เลยนั่นเองเนาะหรือหา drop เอาประมาณนี้เนาะซึ่งรอบนี้เราสามารถทำได้วิธีทำนะครับ ก็กดอัปเกรดตรงนี้นะ มันจะมีให้เลือก สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือ reroll substat ตรงนี้กับ reroll substat value เนาะเออซึ่งทั้ง สอง อย่างเนี้นะครับจะแตกต่างกันเนาะอย่างแรกนะครับเป็น โดยการ re stat ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการสุ่มเนาะโดยการใช้ gem นะครับ พัน gem เนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะ ก็กดตรงนี้ครับอ่าซึ่งระบบนี้มันดีตรงที่นี้ครับ ก็คือเรามี stat ของเก่าอยู่แล้วใช่ไหมและถ้าเราไม่ชอบของใหม่ เราก็ไม่ต้องกดตรงนี้อ่า use เอามาใช้เนาะ use new stat เนาะแต่ถ้าเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันดีกว่าของเก่าอ่ะอ่าแบบอันนี้ออฟพี่ดูรู้สึกว่า ก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันอะเออแต่ถ้าเราจะเอาก็กดตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่เอาก็ไม่ต้องกดอ่ะอันนี้อันนี้สมมติว่าพี่เอานะ ก็กดปุ๊บ มันก็ย้ายมาเลย แค่นี้ครับ ส่วนอีกอันนะครับที่มันเขียนว่า value เนี่ยมันจะใช้ เหรียญโทเค็นนะครับห้าร้อยเหรียญเนาะเออซึ่งเออมันทำอะไรได้อ่าเดี๋ยวเราพี่มีการ์ดที่พี่ใช้ไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมันจะเอาค่า stat เดิมเนาะแต่มันจะเป็นการสุ่มหา stat ที่แบบ เรียกว่า ตัวเลขอะเลขข้างหลังอะให้ดีขึ้นหรือจะแย่ลงเช่นอันเนี้ยพี่กดไปนะครับเห็นไหมอันนี้ของเก่าพี่นะมีสีส้มสามอันแต่พอกดไปแล้วเนี่ยโอ้โหขาวหมดเลยเห็นไหม ก็คือสุ่มทีละห้าร้อยโทเค็นอ่ะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อได้ดีกว่าเดิมเนาะอันนี้คือพี่แบบอยากได้สีส้มทั้งหมดเลย <laughs> แต่ค่อนข้างยากอ่ะเดี๋ยวลองกดดู ปุ๊บไงขาวอีกแล้วมันยากมากเลยนะเว้ยการที่จะได้สีส้มแบบทั้งหมดอ่ะ เออซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่มี ออฟเอ่อหรือ stat sub stat ตัวเนี้ยดีหรือสวยอยู่แล้วนะก็แค่เราเก็บเหรียญโทเค็นมาสุ่มให้เลขเลขข้างหลังเนี่ยมันสูงมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีแบบเหมือนเกมในพวกมือถือหรือเปล่านะในอนาคตที่แบบเฮ้ย กูได้สีส้มแล้วกูอยากล็อกอะล็อกได้ไหมเออแต่เพิ่มเหรียญค่าเอ่อโทเค็นในการสุ่มมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับเหมือนเกมมือถือเนาะถ้าทำได้มันจะดีมากเลยคน คนที่แบบ เรียกว่าไงอะ ดวงไม่ได้ดีอะมันจะได้ล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะคือคนมันจะได้เก่งตามกันทันนะเพราะตอนเนี้ยคือที่มันตามไม่ทันก็คือคนเก่งเนี่ยเขามีออฟสวยๆอยู่แล้วนะในตัวในมือแล้วเขายังมี stat ที่สูงมากๆเลยและเขาก็ฟาร์มครั้งหนึ่งเนี่ยเขาฟาร์มได้แบบเยอะกว่าคนอื่นเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบเกมนี้มันจะคนที่ยังเล่นอยู่แล้วคนมือใหม่ที่จะตาม คนที่เล่นอยู่เนี่ยมันยากมากเลยนะครับที่จะทำให้ damage ใกล้เคียงเขาเนาะแต่ซึ่งเกมเนี้ยมันก็แค่ เล่นกับตัวเองเนาะมันไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นมันก็เลยไม่ได้จำเป็นอะไรที่จะต้องไปทำอย่างนั้นเนาะเออเพราะว่าถ้ามีระบบ พี วี พี เท่าไหร่ตรงเนี้ยจะเห็นผลมากๆเลยสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอัปเดตนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นอัปเดตหนึ่งที่แบบเอาคนกลับมาเล่นอะตอนแรกพี่ก็คาดหวังไว้ค่อนข้างมากนะเพราะว่าด้วยเนื่องเกมหายไปหลายเดือนแต่สิ่งที่เพิ่มมาแค่แบบ reroll เฮ้ยฉันได้แค่ reroll กับ ตัวละครใหม่ๆแค่นั้นเองเหรอ พี่ก็แบบตกใจอยู่นิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็พอเข้าใจเนาะว่าทีมงานเขาก็อาจจะมีคนน้อยด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ไปละบายครับ